กราบสวัสดีฮะอยู่กับช่องจีเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาทำบิ๊กบับเบิ้ลฮะซึ่งวันนี้ไม่ทำอ่ะเราทำบิ๊กบับเบิ้ลมาครับ อันนี้ เป็นสีชมพูฮะแต่มันออกสีแดงเนี่ยสีชมพูอ่ะเนี่ยสีผสมอาหาร มีอยากสีผมมีสีผสมอาหารได้ใช้ทุกสีเลยนะครับมีสีอะไรบ้างอ่ะ มีสีแดงสีชมพูสีฟ้าผมใส่สีผมทดลองสีแดงกับสีชมพูฮะ แล้วก็สีฟ้าผมใช้หมดเลยได้แหละมาอันนี้อ่ะ ชมโอ้ลืมไปสีเขียวผมยังไม่ได้ทดลองเอ๊ะผมก็ว่าทำไมไม่มีสีเขียว โอ้ลืมนะคะมาชมพูอ่ะห้ามใช้ไม่ได้หมดนะฮะมีแค่นี้ที่ใช้ได้นะฮะนี่มีแค่นี้ที่ใช้ได้เท่านั้นนะครับ ทางนี้ใช้ได้เท่านั้นนะฮะเนี่ยมือผมเปื้อนหมดเลยผมมาทำเนี่ยใครมาคิดเนี่ยครับผมไม่รู้เลย มาอันนี้เป็นแนนี่คิสนะฮะอันนี้ ตากล้องคะ อันนี้คืออะไรครับท่านผู้ชม ตากล้องนี่คืออะไรอ่านให้เลยครับ เนี่ยนี่คืออะไรครับตากล้องบอกเขาไม่หน่อย เนี่ยอ่านดีตากล้อง
เบบี้มาย
เบบี้หมายฮะแล้วก็อันนี้อะไรครับผมไม่รู้เลยอันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยตากล้อง
สบู่เหลว
สบู่เหลวอะไร อัสผมก็ไม่รู้ไม่ต้องบอกละ มาส่วนผสมอันดับแรกเราก็มีเตรียมถ้วยนี้นะถ้วยแบบนี้ใหญ่ๆหน่อยนึงนะ ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้นะ แล้วพอนั้นก็ใส่ฟองกี่ผมลองมาทุกอันนะใช้ได้ทุกอันแบบใส่ฟองอันยี่ห้อไหนก็ได้ฮะไหนสีมันสบู่เหลวหรือว่าไหนพี่ ไม่ เลยมาเราเตรียมพอนั้นสมมติว่าเราเทใส่น้ำเสร็จนะพอเอ้ยไม่ใช่เรากดฟองเสร็จจิ๊กจิ๊กพอนั้นก็เทน้ำพอนั้นเอ๊ะสีอะไรนี่ท่านผู้ชม อ๋อ ตากล้องเลือกสีตากล้องชอบสีอะไรผมจะ
เรด
เรสเรจิ๊กจิ๊กพอนั้นเราก็ใช้นี่คนเลยครับนี่คนพอนั้นเราก็ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายมือเปื้อนหมดแล้วขอไปล้างก่อนนะครับบ๊ายบาย